Taṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Sabbabuddhānubhāvena
sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭaka
พร้อมด้วยสวดทักษิณานุปทานด้วย พร้อมกับคณะสงฆ์ที่นิมนต์จากอารามอื่นมาสมทบอีก รวมเป็น 100 รูปเศษในวันนี้ ด้วยปรารภกุศลบารมีเป็นไปในพระคุณอย่างสูง ที่บรรดาผู้เป็นศิษยานุศิษย์ คือแปลว่าผู้อาศัยคุณงามความดีในเมตตาคุณกรุณาคุณอันใหญ่หลวง ที่ท่านให้ไว้กับพวกเรามาตั้งแต่ยังมีชีวิตจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ความดีอันยิ่งใหญ่สุดจะประมาณเหล่านั้น ที่พระพุทธเจ้าใช้ภาษาของพระองค์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมใดที่ท่านปรารภแล้วตรัสไว้ดีแล้วนี้ จะเป็นตัวแทนเป็นศาสดาของพระตถาคตต่อไป เพื่อทั้งหลายจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าต้องเป็นผู้ร้อนใจในภายหลังเลย นี่แหละคือเป็นพระวาจาที่พร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเราด้วยประการฉะนี้ นี่ก็เป็นคำปรารภที่พระพุทธเจ้าใช้กับหมู่สงฆ์ หลังจากที่พระองค์ตรัสดังกล่าวนี้บ่อยๆ คือไม่ให้ประมาท พวกเราอยู่ในพุทธศาสนา อยู่ในโลกนี้เวียนว่ายตายเกิดมากัน ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเหมือนกัน แล้วก็พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานไป 2,566 ปี ก็ถือว่ายาวนาน ถ้าเกิดเป็นภพเป็นชาติก็ถือว่า ถ้าเกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ครั้งละโดยเฉลี่ย 72 ปีมั่ง 75 ปีมั่ง 80 ปีมั่ง 100 ปีมั่ง เหลื่อมล้ำกันไป ชีวิตโดยถัวเฉลี่ยโดยปัจจุบันนี้ที่เขากำหนดกันว่า น่าจะเหลือที่ 72 ปี 75 ปีโดยประมาณ การที่สัตว์โลกอยู่กันไปมากวันน้อยวันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญมนุษย์นั้นที่เกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนานี้เป็นสิ่งที่สูงสุด ไม่มีอะไรจะสูงสุดเท่าได้พบพระพุทธเจ้า ได้พบพระธรรมคำสั่งสอน ได้บวช ได้บรรพชาอุปสมบท ได้ทำกุศลความดีอันเป็นไปสุดความสามารถแห่งชีวิต รวบรวมเอาซึ่งกุศลที่เป็นหลักๆ ศีลอย่าบกพร่อง สมาธิอย่าขาด จากการอบรมจิตจากปัญญาคือใคร่ครวญไตร่ตรองระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆ เราก็จะได้เห็นพระธรรมเหล่านั้นชัดเหมือนกระจกแผ่นใหญ่มอง ดูหน้าเราตัวเราใจเราว่าหน้าตาเราตัวเราจิตใจเรานี้อยู่ในธรรม เรียนลึกซึ้งในพระธรรมของพระศาสดาได้มากน้อยแค่ไหน ที่อยู่กันมามีอาวุโสพรรษา จนวัยต้นๆ 20 กว่าขึ้นไปเรื่อย อายุทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่คอยเตือน คอยพร่ำสอนเราอยู่เสมอในหลักของความไม่เที่ยง ในลักษณะไตรลักษณ์สามประการ หนึ่ง อนิจจสัญญา ทุกขตา หรืออนัตตาเหล่านี้ ไอ้สิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นเครื่องชี้บอก